สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ วันนี้ก็คลิปที่2เนาะวันนี้วันที่15มกราคม ไปแบบไวๆนะ ตอนนี้ 6:30 แล้วปังยังไม่ได้นอนเลยนะ ง่วงมากแล้ว ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ เริ่มจากฝันแรกผู้หญิงฝันว่าขี่รถเครื่องไปกับแม่2คน แล้วไปชนท้ายรถเก๋งแต่เจ้าของรถไม่เอาเรื่อง เราเลยยกมือไหว้ยกใหญ่เลย ทะเบียนรถ119ต่อมาผู้หญิงฝันว่ามีขบวนแห่คล้ายกับทำพิธีแรกนาขวัญ มีพระมีกุมาร มีคนห่มชุดขาว มีเทวดามาที่บ้าน มีหัวหมูมีผลไม้วางไว้กลางบ้าน บ้านเลขที่16มีธูปปักตรงหัวหมูมีเลขธูป916 16มกรานี้วันครู งวดนี้16มาแรงนะคะ ก็ขอให้ทุกคนซื้อติดๆไว้นะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่14ฝันว่าเป็นหนี้2ล้านกุ้มใจจะทำยังไงดี สักพักหนึ่งมีคนแก่มาบอกว่าตอนนี้เหลือหนี้ทั้งหมด 1,519 บาท เราก็ว่าอ้าวทำไมลดเร็วจังดีใจ ท่านบอกว่าเราช่วยกันจะได้หมดไวๆ ก็19ถ้ากลับหัวก็เป็น16แต่ว่า19โควิดตอนนี้กำลังระบาดก็อาจจะเป็นไม่ได้นะคะ แต่ส่วนมากถ้าฝัน19ก็ต้องกลับหัวเป็น16ถ้าฝัน16ก็ต้องกลับหัวเป็น19ฝันต่อมาฝันเห็นลอตเตอรี่เขาเอามาให้ เขาบอกว่าเห็นแต่เลขท้าย291แล้วบอกว่ามันออกไปแล้วเขาบอกว่าให้เก็บไว้ ก็เหมือนงวดที่แล้วก่อนนู้นที่มีคนฝันเยอะมาก61แต่มาออกอีกงวดแต่ออก19ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่14ฝันว่าจุดธูป16ดอกไหว้ปู่ย่า แต่ธูปเนี่ยโดนฝนเปียกหมด แต่พอถือธูปไว้ในมือไฟกลับติด ต่อมาผู้หญิงฝันว่าหนูเอาหัวไชก้นหมา และหนูเข้าไปอยู่ข้างในตัวหมา แล้วหมาตายเพราะว่าเจ็บมาก หนูเนี่ยถ้าตีก็เป็น1หมาเนี่ยเป็น6หนูเข้าไปอยู่ในหมาก็จะเป็น16ทีนี้หมาตายก็จะเป็น160อันนี้ปังตีเองนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่3ฝันว่าซ้อนท้ายรถเครื่องกับน้องผู้หญิงเจอทหารเวียดนามไม่ให้ผ่าน แล้วน้องผู้หญิงก็เอาเหรียญรางวัลเนี่ยเป็นเหรียญทองให้ทหารดูแล้วพูดภาษาเวียดนามพอพูดเสร็จทหารให้ผ่าน แล้วน้องนะเขาพายกล้อไปเลย ทะเบียนรถ149 ต่อมาฝันเช้ามืดวันที่2นี่ผู้หญิงฝันนะคะฝันว่าจะไปซื้อรถเข้าไปดูร้านไหนก็มีทะเบียนเอาผู้ชายฝันเนาะ ก็มีทะเบียน3113เราเลยบอกว่าไม่เอา13เลขผีเรากลัวแล้วก็สะดุ้งตื่น ไม่แน่ใจชายหญิง <laughs> ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่3ฝันว่าได้หนูมา3ตัว มียายมาขอแบ่งซื้อยายบอกว่า บอกยายว่าซื้อมาตัวละ190 บาท เลยผ่าครึ่งให้ทั้ง3ตัวแล้วก็หิ้วไปให้ยาย หนูเนี่ย1หนู3ตัวก็13ตีเอากันเองนะจ๊ะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่5ฝันว่าในหลวงรัชกาลที่10ท่านขี่รถซาเล้งให้นักข่าวช่อง3นั่งในวันสงกรานต์นะคะวันที่13ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่5พี่สาวฝันว่านั่งรถไปกับป้าป้าขับรถซิ่งมากทะเบียนรถ6081ต่อมา ฝันวันที่10ฝันว่าตรวจลอตเตอรี่กับเพื่อน เพื่อนว่าหวยออก61แล้วว่าไม่ถูกเพราะว่าซื้อ16แต่ตรวจแล้วถูก3ตัวท้าย016 ใช่ไหม16เยอะมากเลย ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่14ฝันว่ารถพังและผู้ชายเนี่ยเอารถเราไปทิ้ง แล้วเขาก็เอาสร้อยทองนะมาคล้องขาให้แทนทะเบียนรถ91กับหัวก็61นะคะต่อมาผู้หญิงฝันวันที่14ฝันว่าเลียของผู้หญิง ผู้หญิงคายลูกแก้วให้5ลูกแล้วเราก็คายลูกแก้วให้ผู้หญิง1ลูกเขาบอกว่าลูกใหญ่กว่า ฝาดที่ผู้หญิงคายให้เหมือนแลกกันนะ ลูกแก้ว มันอาจจะเป็น9หรืออาจจะเป็น0 95 05 91 01ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่14ฝันว่าไปวัดเขามีงานกันเข้าไปกราบหลวงพ่อ ท่านบอกให้ไปเดินวนรอบพระพุทธรูป16รอบและบอกให้เดินวน เสด็จพ่อร5ด้วย ฝันต่อมาผู้หญิงฝันว่าในหลวงรัชกาลที่10เสด็จมาเราเลยไปกับเพื่อนว่าจะกราบท่านกอดเท้าท่านท่านบอกว่าให้เอาดอกบัวมา2ดอกจะทำพิธีให้ พอมาถึงเนี่ยท่านจะพักผ่อนท่านบอกว่าให้นอนเรากับเพื่อนก็นอนในห้องนั้นแล้วก็หลับไปสักพักก็ออกมา พอในหลวงเสร็จภารกิจเยี่ยมชมประชาชนท่านกลับมาที่บ้านเราเพื่ออาบน้ำ ท่านอาบน้ำสระผมแล้วเอาผ้าขนหนูให้ ท่านก็จดหวยให้เขาบอกว่า จำได้มี15หรือ16นี่แหละแล้วก็20ท่านบอกว่าเลขนี้แหละท่านจะล็อกให้ ทะเบียนบ้านนะคะ 100/1126 <coughs> เสียงบางแห้งเนาะ อ้าว ใครจะแคปเก็บไว้อ่านก็แคปไว้นะคะ ไปกดโดนให้มันมืดอีกแล้ว 1619 เยอะมากเลย รีบๆแคปนะคะ ฝ่าจะอัปโหลดคลิปฝ่าจะ ทำปกทำอะไรก็ ครึ่งชั่วโมง อย่างไวนะ 1619 นะ แคปแล้วนะคะ ก็ วันนี้ก็ มีฝันที่เล่าเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าพรุ่งนี้ไหว ถ้าว่าง เดี๋ยวจะ เล่าฝันให้ฟังอีกนะคะ แต่ว่าวันนี้ขอพักผ่อนก่อนเนาะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ วันนี้ปังไม่มีเสียงแล้ว เพราะว่ายังไม่ได้พักผ่อนนอนน้อย เพราะเครียดๆกับงานด้วยอะไรด้วย จะลงคลิปตั้งแต่วันก่อนนะก็ พอดีเอาผ้าออกไปขาย คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ